ยามาฮ่าสปาร์คตัวเก่า ไฟไม่มีจากหัวเทียนเลย มันเกิดจากอะไรเนาะไล่ไปแล้วเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะยามาฮ่าสปาร์ค สปาร์ครุ่นพ่อแล้วเนี่ย สปาร์ครุ่นปู่ สามสิบปีแล้ว สตาร์ทไม่ติด ไฟไม่มี ไฟไม่มาเลย ว่าจะใส่ นกกระจอกซะหน่อยก็ ไปใส่บล็อกให้ไปใส่นิ้วอีก ไม่มีไฟ ไฟไม่เดินครับ เงียบกิ๊บ ไม่แปลบไม่ปรับ เกิดจากอะไร เนาะ